สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลิปสั้นแต่มันดี วันนี้มาถึง EP 24 กันแล้วนะครับ ใน EP 24 ครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการ short sell ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปรับเกณฑ์การ short sell มันปรับแล้วเกิดอะไรขึ้น ปรับทำไม นักลงทุนควรจะรู้อะไร เรามาคุยกันครับ การ short sell นะครับก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นวิธีการนะครับในการเก็งกำไรชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ในตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ โดยปกติครับการเก็งกำไรนะครับที่พวกเราคุ้นเคยกันก็คือการซื้อนะครับแล้วก็ขายโดยที่ซื้อราคาให้ถูกนะครับแล้วก็ไปขายแพงหรือซื้อแพงแล้วไปขายแพงกว่านั่นคือเกณฑ์การทำกำไรที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนะครับแต่ว่าการ short sell เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการทำกำไรในลักษณะตรงข้ามกับเมื่อกี้ก็คือเราจะขายที่ราคาแพงก่อนนะครับแล้วก็มาซื้อกลับที่ราคาที่มันถูกกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติเราไม่มีของแต่เราสามารถขายก่อนได้ในราคาที่แพงเช่นขายก่อนในราคา10 บาทแล้วมาซื้อกลับในราคา7 บาทนะครับเราก็จะสามารถทำกำไรส่วนต่างได้3 บาทนะครับมันเหมือนเป็นกระบวนการย้อนกลับเนาะซึ่งบางคนบอกอ้าวถ้าเราไม่มีหุ้นเราจะขายก่อนได้อย่างไรนะครับวิธีการขายหุ้นก่อนนะครับทั้งที่เราไม่มีหุ้นเนี่ยเขาเรียกว่าการ short sell นะครับหลักการคืออย่างนี้ครับสมมติผมไม่มีหุ้นอยู่แต่ผมมองว่าหุ้นตัวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงจาก10 บาทมา7 บาทนะครับวิธีการก็คือผมก็ไปยืมหุ้นของคนคนหนึ่งมานะครับยืมหุ้นมานะครับสมมติผมยืมหุ้นมาที่ต้นทุน10 บาทนะครับยืมมา10ปุ๊บยืมมาแล้วก็ขายเข้าไปตลาดหลักทรัพย์ที่ราคา10 บาทนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมคิดนะครับก็คือหุ้นมันลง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 มานะครับจนราคา7 บาทนะครับพอราคา7 บาทปุ๊บผมก็ไปซื้อหุ้นกลับในราคา7 บาท นะครับพอซื้อหุ้นกลับในราคา7 บาทผมก็จะเอาหุ้นที่มีราคา7 บาทเนี่ยนะครับไปคืนเจ้าของในจำนวนที่เท่ากับที่ยืมมานะครับก็แปลว่าเมื่อกี้นี้ผมขายได้ในราคา10 บาทนะครับแล้วก็ซื้อกลับในราคา7 บาทนะครับพอคืนหุ้นไปหมดปุ๊บนะครับสิ่งที่ผมได้คืออะไรเงินที่เหลือไงครับก็คือขาย10ซื้อ7ส่วนต่าง3 บาทตัวนี้นะครับคือกำไรของคนที่ short sell นะครับทีนี้แล้วทำไมช่วงโควิดนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต้องมาควบคุมนะครับหรือเปลี่ยนกฎเกณฑ์การ short sell คือการ short sell เนี่ยนะครับบอกเขาเรียกว่าเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวลาหุ้นลงเนี่ยนะครับมันลงแรงและเร็วกว่าในสมัยหุ้นสมัยตลาดหุ้นในสมัยก่อนนะครับยังไงครับคือสมมุติว่าหุ้นมันเริ่มลงตลาดหุ้นมันเริ่มพังคนส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีขาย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 นะครับหรือบางคนไม่ยอมขายทนดอยหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือเขาจะถือลงทุนยาวๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการขายมันหมดนะครับแรงขายมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนหยุดลงนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้ครับพอมันมี short sell นะครับสมมติมันเกิดกราฟพังขึ้นมาแล้วมันมีคนขายนะครับมันจะมีคนที่มีเป็นเจ้าของหุ้นจริงแล้วก็ขายอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่มันจะมีคนที่เก็งกำไรอะครับไปยืมหุ้นของคนที่ไม่ได้คิดจะขาย นะครับไม่ได้คิดจะขายยืมแล้วเอามาขายอีกนะครับแล้วพอราคามันลงเขาซื้อกลับแล้วเอาไปคืนมันก็เลยเกิดเหมือนแรงขายเทียมขึ้นมานะครับก็คือเกิดเป็นแรงขายที่ซับเพิ่มขึ้นมาครับทำให้การลงมันรุนแรงและรวดเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับทีนี้พอการ short sell มันทำให้การลงเร็วและรุนแรงขึ้นนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นมันลงแรงทั่วโลกนะครับบางประเทศนะครับเขาห้ามการ short sell เลยนะครับแต่ในประเทศไทยครับเนื่องจากว่าการ short sell เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับการซื้อหุ้นนะครับทั้งหมดในตลาดไทยเนี่ยการ short sell ยังถือว่าไม่เยอะนักนะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เลยใช้วิธีการไม่ห้าม short sell ครับแต่ปรับเกณฑ์ยังไงครับก็คือมาอธิบายอย่างนี้ครับสมัยก่อนครับสมมติว่า เราซื้อขายกันนะครับที่ bid offer หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเวลาจะ short sell ครับมันมีกฎอยู่ว่านะครับจะสามารถขายได้ในราคานะครับที่ไม่ต่ำกว่าราคาซื้อขายล่าสุดนะครับซึ่งถ้า bid offer เป็นแบบนี้แล้วเกิดการขายที่ราคา5บาท10นะครับแล้วเกิดการขายที่ราคาตัวครับ5บาท20นะครับ ถ้าเกิดโยนขายที่5บาท20มีคนโยนขายมาจะเท่าไหร่ก็ตามแล้วมีการ short sell เกิดขึ้นคือมีคนยืมหุ้นมาแล้วโยนขายเขาจะสามารถขายได้ในราคา5บาท20หรือสูงกว่านั้นเท่านั้นก็คือไม่สามารถขายได้ราคาที่ต่ำกว่า5บาท20ได้พูดง่ายๆไม่สามารถเทโครมลงไปให้เป็น5บาท15 5บาท10 5บาท5ทำไม่ได้นะครับก็คือโยนได้เฉพาะนะครับราคาที่ไม่ต่ำกว่าราคาล่าสุดนะครับซึ่งง่ายที่สุดก็คือไม่ต่ำกว่าราคา bid ที่เราเห็นอยู่นั่นเองนะครับนี่คือกฎปกตินะครับแต่ทีนี้นะครับกฎล่าสุดก็คือนะครับการปรับเกณฑ์นะครับปรับเฉพาะช่วงโควิดนะครับก็คือเขาปรับว่าเฮ้ยถ้าคุณจะ short sell ทำได้เหมือนเดิมแต่ห้ามโยนขายในราคาล่าสุดนะครับให้โยนขายในราคาที่สูงกว่าราคาล่าสุดซึ่งนะครับมันสูงกว่าราคาล่าสุดก็คือพูดง่ายๆสูงกว่าฝั่ง bid ดังนั้นถ้าคุณจะโยนขายในการ short sell คุณจะต้องขายที่ฝั่ง offer หรือสูงกว่านั้นหรือสูงกว่านั้นนะครับนั่นทำให้การลงเนี่ยมันจะยากขึ้นครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณจะ short sell คุณจะขายเลยทันทีไม่ได้คุณต้องตั้งรอให้คนมาซื้อที่ฝั่ง offer ซึ่งเวลาตลาดมันลงนะครับมันก็มีไม่กี่คนแล้วครับที่ไปซื้อฝั่ง offer ทำให้การ short sell มันทำยากขึ้นและทำให้ตลาดมันลงยากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครสังเกตครับจะพบว่าในช่วงนี้นะครับความกังวลเกี่ยวกับโควิดหรืออะไรก็ตามนะครับอาจจะน้อยลงแต่ว่าผลกระทบจากโควิดเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของผลกระทบต่อบริษัทต่างๆมันยังมีอยู่นะครับแต่การลงของตลาดหุ้นในประเทศไทยถ้าเทียบกับช่วงต้นปีนะครับที่มีโควิดใหม่ๆจะเห็นว่าการลงเนี่ยมันลงช้ากว่ามากไม่มีการลงแบบรุนแรงการเทนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะกฎที่เขาเปลี่ยนนะครับเกณฑ์การ short sell นั่นเองนะครับซึ่งเกณฑ์นี้นะครับถ้าไม่มีการต่ออายุออกไปนะครับณข้อมูลปัจจุบันเนี่ยก็คือมันจะหมดภายในวันที่30กันยาก็คือสิ้นเดือนกันยานี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่มีการต่อเกณฑ์นะครับหลังจาก30กันยาถ้ามันมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นการลงก็อาจจะรุนแรงมากขึ้นได้นะครับเพราะว่ากฎก็จะกลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่นักลงทุนควรจะรู้นะครับและถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ นะครับเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นผมจะมาฝากอีกในคลิปสั้นแต่มันดี EP ถัดไปครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ